สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็วันนี้นะคะเป็นวันที่ 5 กันยายนนะจ๊ะ ก็ไม่ลืมนะคะที่จะกินกาแฟนะคะ เพราะว่าเป็นคนติดกาแฟมากๆเลยนะจ๊ะ กาแฟ J Coffee นะคะ กาแฟที่อยากกินเป็นกาแฟคอลลาเจนนะคะ ช่วยในเรื่องของผิวแล้วก็ลดน้ำหนักด้วยนะคะ สามารถทานกับน้ำร้อนหรือว่าน้ำเย็นก็ได้นะคะ สามารถชงแบบนี้ได้เลยนี่ค่ะ น้ำเปล่านะคะ แล้วก็กาแฟนะคะ สามารถชงได้เลยค่ะ เทเข้าไป ในน้ำนะคะ 1 ซองต่อน้ำประมาณ 100 ml นะคะ ประมาณนี้ หรือถ้าหากอยากได้รสชาติที่มันกลมกล่อมก็อาจจะน้ำน้อย หรืออยากได้บางๆ พอดีพอดีก็น้ำเยอะแล้วแต่เลยนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ สามารถที่จะ เลือกทานได้เลยว่าอยากได้รสชาติแบบไหนนะคะ ซึ่งตัว J Coffee ตรงนี้นะคะ นี่หลังจากที่เทลงไปในน้ำแล้วนะคะ ละลายง่ายนะคะ เขย่าแป๊บเดียว นี่เรียบร้อย จบเลยนะคะ 1 2 3 4 5 ละลายเลยนะคะ ซึ่งถ้าหากใครนะคะที่อยากทานกาแฟที่ช่วยในเรื่องของผิวแล้วก็ลดน้ำหนักนะคะ อยากแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ ซึ่งส่วนตัวอยากเองก็เมื่อก่อนก็เป็นคนติดกาแฟเหมือนกัน แต่ว่ากินกาแฟมันก็น้ำตาลเยอะ ครีมเยอะ อะไรเยอะ เสียตังค์เยอะนะคะ มันก็อ้วนอยู่ดีนะคะ มันก็ ไม่ได้ช่วยอะไร ช่วยให้เราหายอยากกาแฟเฉยๆ แต่ว่าตัว J Coffee ตรงนี้นะคะ มันช่วยในเรื่องของผิวสุขภาพดีได้พลังงานด้วยนะคะ มีส่วนผสมของกลูตาไทโอน วิตามิน B วิตามิน E ด้วย แล้วก็มีส่วนผสมของคอลลาเจนที่ช่วยในเรื่องของผิวกระจ่างใสนั่นเองนะคะ และใครที่กำลังลดน้ำหนักอยู่นะคะ ก็ทานได้นะคะ คนที่ทานกาแฟไม่ได้ก็ทานได้นะ ไม่ใจสั่นนะคะ ตรงนี้นี่ดื่มง่ายมาก สามารถนะคะทานกับน้ำแข็งก็ได้นะ ถ้าใครต้องการกินแบบเป็นกาแฟเย็นนะคะ ก็เอาน้ำแข็งมานะคะ แล้วก็เทลงไปได้เลยนะคะ ก็จะอร่อยนะคะ คือถ้าหากทานแบบ ลดน้ำหนักก็อาจจะทานแบบร้อนในตอนเช้าก็ได้นะคะ แล้วก็ระหว่างวันแบบเนี้ยช่วงบ่ายๆก็อยากกินเย็นๆสดชื่นสดชื่นก็ทานแบบนี้ได้เลยแบบเชคชงดื่มแบบนี้ได้เลยนะคะ ใครที่มองหากาแฟดีๆอยู่สักตัวหนึ่งนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของผิวแล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ J Coffee ค่ะ